สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำดินปลูกกันนะครับ พอดีว่าชุดนี้ใกล้จะครบสองเดือนแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะย้ายจากถาดหลุมนะครับ ลงถุงดำนะครับ วัสดุของเราก็มีดินนะครับ ดินทั่วไปเลยนะครับ แล้วก็มีเปลือกไข่นะครับ เพิ่มธาตุอาหารนะครับ แล้วก็มีปุ๋ยหมักนะครับ ก็มีกากกาแฟนะครับ จะใส่ก็ได้นะครับ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ปุ๋ยหมักจะใช้มูลไส้เดือนแทนก็ได้นะครับ อัตราส่วนก็ดินสองส่วนนะครับ แล้วก็ปุ๋ยหมักหนึ่งส่วนนะครับ เปลือกไข่เท่าที่มีนะครับ กากกาแฟก็ประมาณครึ่งส่วนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนผสมเสร็จกันนะครับ ครับผสมผสมเสร็จแล้วก็ได้ประมาณนี้นะครับ ดินปลูกของเรานะครับ หลังจากนั้นเราก็ตกตักใส่ถุงนะครับ ถุงดำนะครับ ถุงดำก็ขนาดประมาณสามนิ้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็เหมาต้นกล้าออกจากถาดหลุมนะครับ เราก็จะบีบบีบบีบนะครับ บีบแล้วก็หาอะไรมาแงะออกนะครับ พอดีว่าตอนเช้าผมรดน้ำนะครับ ก็ไม่คิดว่าวันนี้ผมจะได้ย้ายปลูกนะครับ แต่ถ้าวันไหนเราจะย้ายมาปลูกนะครับ เราตอนเช้าเราก็ไม่ต้องรดน้ำก็ได้นะครับ เพราะว่ามันจะทำให้วัสดุปลูกเราแตกนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาปลูกกันเลยครับ ตัวนี้ผมก็แงะออกมาแล้วนะครับ ดินมันน้อยไปนะครับ เดี๋ยวเราจะเติมดินนะครับ ครับ เติมดินแล้วเราก็ตักดินให้เต็มถุงเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็กดเบาๆนะครับ ด้านขอบถุงนะครับ เกือบสองเดือนรากก็พอใช้ได้นะครับ ตอนนี้นะครับ ทะลุถาดหลุมมาแล้วนะครับ ครับ ปลูกเสร็จก็ได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะปลูกให้เสร็จนะครับ แล้วเราก็จะมารอดูการเจริญเติบโตของเขากันนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ